ตามคำสั่งของผู้ไต่สวนผู้ยิ่งใหญ่ เส้นทางนี้ถูกปิดจนกว่าจะถึง ไง โรงสีพังน่ะ เสียใจด้วยนะ ถ้าคุณต้องการจะบดอะไร ไปที่เมืองจะดีกว่านะ ที่แย่ไปกว่านั้น ฉันก็ไม่มีอะไรจะบดเหมือนกัน ผมอยู่ที่สุสานนะครับ ผู้ดูแลเหรอ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันมีของเก่าเก็บอยู่นะ บางทีมันอาจจะมีประโยชน์กับคุณก็ได้ ไม่ว่านายจะขายอะไรฉันก็ไม่ซื้อ ไม่ว่ามันจะเป็นน้ำอมฤตหรือยาเสพติดก็ตาม ผมแค่มาเดินดูรอบๆ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนที่นี่บอกผมว่าผมเป็นผู้ดูแลสุสาน อ๋อ อย่างนั้นนายมันก็แย่ยิ่งกว่าไอ้พวกพ่อค้าเร่ช่อฉนพวกนั้นซะอีก ที่ฉันจะบอกก็คือ อาชีพของนายมันฉ้อโกง และฉันไม่ชอบนาย เอาละ ตอนนี้ฉันก็แสดงจุดยืนของฉันเรียบร้อยแล้ว เรามาทำธุรกิจกันได้ ช่วยบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการทำการเกษตรได้ไหมครับ มีอะไรเป็นพิเศษที่ผมจำเป็นต้องรู้ในการเป็นเกษตรกรที่ดีไหมครับ ที่นายจำเป็นต้องรู้ก็คือวิธีให้ปุ๋ยดิน และพร้อมที่จะลุยงานหนัก พูดตรงๆนะ นายดูไม่เหมือนชาวนาเลย ซื้อจากมืออาชีพอย่างฉันจะดีกว่านะ แม้แต่คนอย่างนายก็สามารถทำอาหารอร่อยๆได้ด้วยผักของฉันนะ ฉันต้องทำงานบ้านให้เสร็จ ไม่งั้นพ่อจะโกรธเอา ยินดีต้อนรับสู่โรงเตี๊ยมม้ามรณะ ฉันชื่อโฮราดิส มีอะไรให้ช่วยไหม ผมมาจากสุสาน วันนี้ผมตื่นขึ้นมาที่นี่ และทุกอย่างมันบ้ามากตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โอ้ โทษที ไม่น่าล่ะถึงจำคุณไม่ได้ <laughs> นั่นถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับหมู่บ้านเล็กๆของพวกเรา แล้วคุณวางแผนจะเปิดโบสถ์เมื่อไหร่ล่ะ ผมคงต้องขอซ่อมสุสานก่อน ได้สิ แน่นอน นานๆทีจะมีคนมาดูแล งั้นเรามาคุยเรื่องธุรกิจของเรากันดีกว่า ตกลงจะให้ช่วยอะไรไหม ช่วยบอกรายละเอียดเกี่ยวกับใบรับรองการฝังศพหน่อยได้ไหมครับ ท่านบิชอปบอกว่าคุณจะช่วยซื้อใบรับรองการฝังศพของผม ใช่ เขาพูดถูก หัวหน้าหมู่บ้าน ตามสัญญาโบราณแล้ว ฉันสามารถเปลี่ยนมันเป็นเงินได้ แน่นอน เฉพาะในกรณีที่ฉันมีเงินนะ หมายความว่ายังไงล่ะครับ หมู่บ้านกำลังอยู่ในช่วงยากลำบาก เราก็เลยค่อนข้างที่จะขาดแคลนเงินน่ะ แต่ทันทีที่คุณเปิดทำการโบสถ์พวกนักแสวงบุญก็จะนำมาซึ่งเหรียญแวววาวมากมายมาที่หมู่บ้าน คุณรู้ไหมว่าผมจะกลับบ้านได้ยังไง ช่วยบอกทีได้ไหมว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน ผมอยากกลับบ้าน คนรักของผมคงกำลังเป็นห่วงผมอยู่ คุณอยู่ที่ม้ามรณะ โอเค มันดูเหมือนยุคกลาง บางทีเราอาจจะข้ามเวลามา และตอนนี้ปีอะไรครับ ปี คุณหมายความว่าไง ก็เวลาที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ได้หนึ่งรอบ อ๋อ นี่คุณเชื่อเรื่องไร้สาระของนักโหราศาสตร์ด้วยเหรอ ทุกคนต่างก็รู้ว่าโลกน่ะแบน แต่ฉันเข้าใจคุณนะ คือมันผ่านไป200หลังจากสัญญาโบราณ และ210หลังจาก ช่างหัวมันสิ ใครสน แล้วอาณาจักรอันเป็นที่รักของเราชื่อว่าอะไรเหรอครับ The Kingdom และมันก็ไม่ได้เป็นที่รักของหมู่บ้านนี้ด้วย มีอะไรจะถามอีกไหม คุณรับซื้อเนื้อสดไหมครับ อ๋อ เนื้อเป็นอาหารอันโอชะของเราเลยละ ฉันยินดีที่จะซื้อมัน แต่ว่ามันต้องมีตราประทับของราชวงศ์บนเนื้อด้วยนะ เมื่อหลายปีก่อนเกิดเรื่องไม่ค่อยดีขึ้นเกี่ยวกับเนื้อนี่แหละ ตั้งแต่นั้นมาเนื้อทั้งหมดต้องได้รับอนุญาตจากทางราชสำนักก่อน และฉันก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับเดือเท้าด้วย แล้วเนื้อของคุณมีตราประทับหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่มี ฉันไม่ได้อยากจะรู้เลยว่าคุณไปเอาเนื้อพวกนั้นมาจากที่ไหน แต่ว้าว มันดูดีเลยนะเนี่ย แต่ว่าถ้าไม่มีตาประทับ ฉันก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วผมจะไปเอาตาประทับนั้นได้จากที่ไหนล่ะครับ อ๋อ คุณสามารถส่งจดหมายคำขอไปที่ราชสำนักได้ โดยผ่านทางกล่องจดหมายที่อยู่ใกล้ๆโบสถ์ของคุณ แต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายด้วยนะ แต่ว่ายังมีอีกวิธีหนึ่ง ฉันจะบอกคุณ เพราะเราเป็นเพื่อนบ้านกันนะ เข้ามาสิ เข้ามาใกล้ๆ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าสเน็ก ฉันคิดว่าเขาน่าจะมีตาประทับปลอมอยู่นะ แต่บอกตามตรงว่าฉันไม่เห็นเขามาสักพักหนึ่งแล้วละ คุณสามารถถามชามได้ เธอมาที่นี่ทุกๆ พนันได้เลย ว่าเธอสามารถช่วยคุณหาสเน็กได้ ขอบคุณครับ โอ้ คุณผู้ดูแล คุณจะช่วยเอาจดหมายฉบับนี้ไปให้เคสโฟนช่างตีเหล็กของที่นี่ได้ไหม แน่นอน แล้วเขาอยู่ที่ไหนล่ะครับ มุมทางตะวันออกเฉียงใต้ของหมู่บ้าน เกี่ยวกับจดหมายฉบับนั้นที่คุณต้องการจะส่ง คุณช่วยทวนมันอีกครั้งได้ไหม ว่าผมต้องทำยังไงกับมันนะ เอาจดหมายไปส่งให้กับช่างตีเหล็กที่ชื่อว่าเคสโวน เขาอาศัยอยู่แถวแถวมุมทางตะวันออกเฉียงใต้ของหมู่บ้าน คุณคงจะเป็นผู้ดูแลสุสานคนใหม่สินะ ใช่ครับ แต่คุณรู้ได้ยังไง โอ้ ถ้าคุณมีชีวิตยืนยาวตราบเท่าที่มีฉันอยู่ คุณอาจจะได้เรียนรู้วิธีการอ่านคนด้วยนะ แต่ฉันนี่ไม่มีมารยาทเอาซะเลย ฉัน เชน ภรรยาของโฮลาดิส ยินดีที่ได้พบครับ ผมมีคำถามสักสองสามข้ออยากจะถามเกี่ยวกับ คุณควรจะคุยกับสามีของฉัน เขาดูแลที่นี่ทั้งหมด เขาไม่ใช่แค่คนดูแลโรงเตี๊ยม แต่ยังเป็นคนที่ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านด้วย และอีกอย่างเขาก็เป็นคนช่างพูด ทั้งหมดที่ฉันทำได้คือ ขายสูตรอาหารให้คุณ อ้าย วันนี้ดวงไม่ดีเอาซะเลย ฉันไม่มีอารมณ์จะคุยด้วย ไปไกลๆเลย